วันนี้พี่แววก็มาเรียบร้อยแล้วพี่แววพี่แววพี่แวว
ค่ะ ใช่วันนี้นะคะ A List เขาพร้อมจะมีสองซิงเกิลแล้ว ซิงเกิลแรกคือองศาจ้า
อ่า
อาองศาช่วยอธิบายก่อนซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าอะไรคะ
องศา
ครับผมสำหรับซิงเกิลแรกของผมนะครับ ชื่อเพลงว่าเพลงจดหมายนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าความหมายเนี่ยเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้ฟังกันเย็นนี้
เราต้องบอกก่อนว่าเออทำไมเราถึงทำเพลงจดหมายขึ้นมา มีที่มาที่ไปยังไง คือตอนแรกนะคะ คือองศาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความฝันอยากเป็นนักร้องมาก แล้วพ่อเขาอะค่ะ ฝากองศาว่ายังไงพี่เออะให้ลูกผมอะร้องเพลงให้ผมฟังสักครั้งนะครับ เพราะว่าผมมีความฝันอยากให้ลูกอะเป็นนักร้อง
ค่ะ
และพ่อก็ได้มาอยู่จนมีอยู่วันนึงพ่อเส้นโลหิตในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิต แล้วพี่เอก็รู้สึกว่าคุยกับพี่แอมมาค่ะที่เป็นคนทำเพลงให้บอกว่าพี่แอมพ่อเขารอจนรอไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเราอ่ะรีบทำให้น้องนะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันไม่รู้ว่าวันไหนจะไปวันไหนจะอยู่ไอ้เนี้ยพี่เอก็เลยได้โปรเจกต์นี้กับพี่แอมให้พี่แอมรีบผลิตขึ้นมาเพราะว่าพ่อรอไม่ไหวคนนึงแล้วเดี๋ยวเอรอไม่ไหวอีกแย่เลยไอ้เนี้ยนึกออกอ่ะเอก็เลยเร่งผลิตมา
ค่ะ อ่า เออ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปทำให้มีเพลงจดหมาย
ค่ะ
ก็เหมือนกับพี่แอมกับพี่เอคุยกันว่าพี่แอมขาถ้าวันหนึ่งอ่ะมีใครคนหนึ่งที่เราเคยรักไม่อยู่แล้วอ่ะแรงบันดาลใจอะไรบ้างที่ทำให้เราคิดถึงเขาอาจจะเป็นต้นไม้ที่เราเคยปลูกด้วยกันเส้นทางที่เราเคยนั่งรถด้วยกัน หรือว่าสถานที่เราเคยไปด้วยกัน
ค่ะ อ่าอ่า
เดี๋ยวเรา
ครับก็คืออย่างที่บอกอย่างที่พี่เอบอกไปเลยนะครับผมที่มาของเพลงนี้นะครับแล้วก็จะบอกว่าขั้นตอนการทำเพลงของพี่แอมเนี่ยละเอียดจริงๆครับพี่แอมใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วก็ทุก detail ของเนื้อเพลงจริงๆพี่แอม ใช้มันที่มาจากตัวผมจริงๆพี่แอมเรียนรู้จากคอมเมนต์ในโพสต์หรือว่าแคปชั่นที่ผมลงถึงพ่อพี่แอมเอาสิ่งเหล่านั้นมาแต่งเป็นเพลงเพลงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นในการที่ผมร้องเพลงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือตัวผมเองมากๆแล้วมันคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อไปกับทุกคนว่า
ค่ะ
ต่อให้เรามีคนที่เรารักอยู่ไกลแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมทั้งครอบครัวเพื่อนหรือว่าแฟนก็ตามนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังเพลงนี้เนี่ยจะอินแล้วก็เพลงนี้เนี่ยจะทำให้ทัชหัวใจทุกคนแน่นอนครับ
ค่ะ อ่าซึ่ง้
โอ
จะได้ฟังเมื่อไหร่
ได้ฟังเมื่อไหร่คะอ่ะบอก
ครับผมตอนนี้นะครับผมเพลงของผมก็ปล่อยในสตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เย็นวันนี้นะครับผมเวลาห้าโมงเย็นทุกคนจะได้ดูมิวสิกวิดีโอนะครับผมที่เป็นมิวสิกวิดีโอเวอร์ชันเต็มนะครับเป็น
ใช่
short film นะครับซึ่งได้พี่แก้วนะครับฉัตรแก้วมากำกับมิวสิกวิดีโอนี้ให้ด้วยครับผม
อ๋อ ได้ดูแน่นอน
ความยากง่ายยังเออ
ห้าโมงเย็นวัน
ใช่ครับ
แล้วพี่แก้วก็ตั้งใจมากเขาโทรคุยกับ
นี้เนาะ
ใช่
น้องทุกวันเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่านเล่าให้ฟังทาง
พี่แก้วก็ละเอียดเหมือนกันครับผมการทำงานกับพี่แก้วกับพี่แอมเนี่ยคือแบบโอ้โหผมเรียนรู้ถึงความ professional จริงๆเพราะว่าพี่แก้วนี่คือใส่ใจทุก
ค่ะ
detail จริงๆพี่แก้วทักหาเช้ากลางวันเย็นเลยครับถึง detail ที่จะเอาไปใส่ในมิวสิกวิดีโอต่างๆนะครับผมซึ่งสิ่งที่มันออกมาเนี่ยก็คือ ผมแอบได้ดูมาแล้วนิดนึงก็คือสมการรอคอยแล้วก็รู้สึกว่าดูแล้วก็น้ำตาไหลเหมือนกันก็หวังว่าทุกคนที่ดูจะอินเหมือนกับที่ผมอินนะครับ
ค่ะโชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับผม อยากรู้เธอเป็นยังไงมันที่ตรงนั้น มีเงาบ้างไหมแบบฉันที่อยู่ตรงนี้หวังไว้เธอดูแลตัวเองดีๆและฉันจะทำเหมือนกัน ประมาณนี้ครับผมแล้วเราไปร้องเพลงนะครับ
เอ๊ เพราะว่าเดี๋ยวรอรอดูรอดูได้เลยห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าสตรีมมิ่งก็จะอีกห้าวัน
สตรีมมิ่งอีกห้าวันนี้น่าจะเป็นของ
ของทั้งวง
ทั้ง
ใช่
เลย
วงค่ะใช่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาซิงเกิลแรกไปแล้ว แต่ว่าพี่เอบอกว่าไหนๆทำ A List แล้วก็เลยอยากได้ทุกคนมาร่วมกันเป็นซิงเกิลที่แบบทุกคนได้ร้องด้วยกันเลย
ใช่ ใช่พี่เอรู้สึกว่าปีใหม่พี่เอไม่มีอะไรจะให้ทางบ้านนะคะเพราะว่าพี่เอตั้งโปรเจกต์
ค่ะ
เอ เอ็น ขึ้นมาก็เลยอยากทำเพลงมอบความหมายดีๆให้กับทุกคนในช่วงปีใหม่ความหมายของเพลงก็คือแบบว่าเหมือนกับที่ทุกคนช่วยกันร้องไหนร้องให้ฟังสักท่อนดิคะ
ค่ะ อ่ะเร็วหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ของเธอคือรอยยิ้มของฉัน และอยากจะทำให้เธอได้ยิ้มทุกๆวันให้ฉันเป็นเรื่องเล็กๆหรืออยากให้เป็นเรื่องสำคัญ อะไรก็ได้ทั้งนั้นของเธอ
เอ๊
ก็รอยยิ้มของเธอ มันก็คือรอยยิ้มของฉันไง
อ่า
รอยยิ้มของพวกพี่ๆทุกคนก็คือรอยยิ้มของพี่เอเหมือนกันและรอยยิ้มของทุกคนทางบ้านก็คือรอยยิ้มของพวกเราก็เลยเหมือนกับว่าเลยแต่งเหมือนกับว่าเวลาเราจะจีบใครอ่ะเราก็ชอบบอกว่าถ้าเธอมีความสุขอ่ะฉันก็มีความสุขฉันก็เลยชอบทำให้เธอมีความสุขเพลงนี้ก็เหมือนกันเลยบอกพี่แอมว่าก็รอยยิ้มของเธออ่ะมันก็คือรอยยิ้มของฉันไง
ค่ะ อ่า อ่า
เออ
ซึ่งแบบเพลงนี้ก็จะมีท่าเต้นด้วยใช่ไหมพี่เอ
ใช่อ่ะเต้นหน่อยไหมอเล็กมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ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 ใครเต้นเป็น
โชว์หน่อยได้ไหมโชว์ได้ไหม โชว์ได้ไหมท่าเต้น
อ่ะโชว์ได้นิดนึงอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนร้องกันร้องพร้อมกันแล้วก็เต้นไปด้วยนะคะสามสองหนึ่ง
รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันและอยากจะทำให้เธอได้ยิ้มทุกๆวันให้ฉันเป็นเรื่องเล็กๆหรืออยากให้เป็นเรื่องสำคัญ อะไรก็ได้ทั้งนั้นของเธอ
โอ้ นี่ นั่นหมายความว่าท่าเต้นแบบนี้มันจะมี challenge ใน TikTok ในอะไรไหม
ใช่เดี๋ยวจะมี challenge ใน TikTok มีทุกอย่างเลยค่ะพี่เอทำเป็น challenge อย่างเต็มที่เลยโดยมีพี่ออฟมาเป็นทีม
อ่า ค่ะ
พี อาร์ ใหญ่ของเราด้วยเดี๋ยวค่ะเออ
อ่า ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรพี่เอ
อ่ะแนะนำเลยค่ะพี่อู๋วันนี้พี่อู๋พูดคุย
สองเพลงนี้อ่ะแนะนำเลยว่า
อ่ะพี่อู๋ให้พี่อู๋พูดบ้างนะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพี่อู๋
อ่ะ ค่ะพี่อู๋มาเลย ชื่อเพลงค่ะ
อ่ะชื่อเพลงอ่ะชื่อเพลงรอยยิ้มของเธอก็คือรอยยิ้มของฉันค่ะ
ชื่อเพลงนี้
เพลงไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่อง
อ๋อเรื่องนี้เรื่องสำคัญคือตอนนี้งานเยอะพี่ก็เลยเบลอนะเดี๋ยวขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์บ้างเดี๋ยวก็ไปแห่ขบวนเชียงใหม่บ้าง
อ๋อ เดี๋ยว นี่
เลยจำไม่ได้เด็กเวทียังจำไม่ได้เลยอ่ะ
นี่ แล้วก็พี่เอกก็บีเพลงว่าชื่อเพลงรอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉัน ตกลงชื่อเพลงว่า
เรื่องเล็กที่สำคัญ
เรื่องเล็ก
ที่สำคัญ
ที่สำคัญ
เอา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 ไม่เอาแล้วเพลงเรื่องเล็กที่สำคัญไม่เอา
เรื่อง
เรื่อง
เรื่องเล็ก
เล็กเรื่องสำคัญ
เล็กเรื่องสำคัญไม่ไม่เอาเพลงที่พี่ตั้งชื่อดีกว่านะรอยยิ้มของเธอก็คือรอยยิ้มของฉันนะเออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนไม่จ่ายตังค์
อ่ะเปลี่ยน โอ๊ย
อ๋อสตรีมมิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี อาร์ เขาบอกว่าพี่เออย่าเปลี่ยนค่ะสตรีมมิ่งไปชื่อนี้แล้วค่ะ
อ๋อ โอ้ อ๋อ นี่ตอนตั้งชื่อเพลงต้องปรึกษาเจ้านายทุนก่อนนะต่อไปอ่ะเพราะนายทุนเขาจำชื่อไม่ได้
ตกลงชื่ออะไรนะ
เออชื่อ
เรื่องเล็กเรื่องสำคัญ
นี่พี่บุ้งบอกว่าชื่อรอยยิ้มของเธอรอยยิ้มของฉันนะดีกว่าด้วยอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้สตรีมมิ่งมันลงว่าเรื่องเล็กเรื่องสำคัญไปแล้วก็โอเคเอาเรื่องเล็กเรื่องสำคัญไปก่อน
เออ วันหลังนี่ไง เรื่องเล็กเรื่องสำคัญวงเล็บรอยยิ้มเธอคือรอยยิ้มของฉัน
ยิ้มของเธอเธอรอยยิ้มของฉัน
เอานะโอเคนะมีวงเล็บ
โอเค อ่ะ
เออ
น้องๆช่วยด้วยนะคะเรื่องเล็กเรื่องสำคัญวงเล็บเปิดรอยยิ้มของเธอรอยยิ้มของฉันวงเล็บปิดนะโอเคชื่อเพลงนี้ค่ะโอเค
ไอ้โอ๋ฝากเพลงนี้สักนิดหนึ่งละกัน
อ่ะโอ้ฝากหน่อยเร็ว
ครับก็เพลงนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนฟังนะครับ ก็เพลงก็จะปล่อยมาวันนี้แล้ว ก็คาดว่าทุกคนน่าจะ enjoy กับเพลงครับ เพราะว่าเพลงก็จะเป็นเพลงสไตล์น่ารักใสๆมอบความสุขให้กับทุกคน ก็คิดว่าทุกคนจะได้ความสุขจากเพลงนี้แน่นอน
ค่ะงั้นให้
อย่าลืม
อ่านว่าไงพี่เอก
อย่าลืมเอาไปเปิดในห้างบิ๊กซงนะเขาเป็นเจ้าของบิ๊กซงมหาชัยสมุทรสาครทั้งหมด
อ๋อใช่ เออ
อย่าลืมเอาไปเปิดในเครือได้หมดเลยนะเอาเปิดให้คนฟังกันทั้งวันเลยอ่ะเออ
เพลงเดียวสองเพลงนะวนไปยี่สิบสี่ชั่วโมงให้แต่ละคนฝากเพลงสักนิดหนึ่งละกัน
อ่ะ
แต่ละคนเริ่มเริ่มจากใครก่อนดี เลียวก่อนเลย
เอ่อก็เพลงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเอ่อแบบ ยินดียินดีให้ทุกคนฟังเพลงนี้นะครับ แล้วก็พวกเราทุกคนก็ตั้งใจทำมาก แล้วก็ขอให้ทุกคนดีใจนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าใครต่อมอสค่ะ
หมอ สลับกันเลยอ่ะ
ก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มันน่ารักมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมา challenge ใน TikTok กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไป
อ่ะโดนโดนพูดเป็นภาษาว่าวลาวเลย
โดนอ่ะโดนเลย
เพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงเรื่องเล็กที่สำคัญนะครับ ผมก็อยากฝากพี่น้องภาคอีสานทุกท่านนะครับได้ฟังกันนะครับ เป็นการร้องเพลงภาษากลางคือแรกของดนเลยนะครับเด้อฝากด้วยนะครับเด้อ
อ่ะ ทางนี้อ่ะ บกชูเลย
ผมรับประกันเลยนะครับว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้ เพราะว่าจากที่ฟังมาแล้วก็บอกได้เลยว่าติดหูมากๆครับ ต้องไปลองฟังกันนะครับผม
ค่ะเอาปิดท้ายอเล็กหน่อย
อ่ะ อเล็กต่อเลย
ครับก็ผมฟังเพลงนี้ครั้งแรกผมก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยนะครับ
นี
อ่าโอ่ขาฝากอีกเพลงหนึ่ง
ครับผมก็อย่างที่พี่เอบอกนะครับรอยยิ้มของเธอก็คือรอยยิ้มของฉันก็หวังว่าทุกคนที่ฟังจะได้มีรอยยิ้มเหมือนกับพวกเรานะครับ
เออฝากก็ทุกคนแล้ว
อ่ะพี่พี่ ค่ะพี่พี่นักข่าวอยากถามอะไรถามได้เลยนะ
อ่าพี่ๆอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ
อ่ะเงียบเงียบ
เงียบ
เอาอะไรเอาไม่มีอะไรนะพี่เอ ครบแล้วนะ
อ๋อ
ร้อยล้านวิว
คือจริงๆเรื่องวิวอ่ะไม่คาดหวังเลยแต่คาดหวังอยากให้ทุกคนมีความสุขไอ้เนี้ยคือฟังแล้วก็โยกไปด้วยไอ้เนี้ยในร้านเหล้าเอ่ยเวลาคิดถึงคนที่เรารักก็ฟังเพลงองศา เวลาอยากเห็นรอยยิ้มของโต๊ะข้างๆเหมือนรอยยิ้มของเราก็แอบหันไปมองเขาแล้วก็ร้องเพลงพี่เอจีกัน
แล้วต้อง
หวังแค่นี้เออแล้วก็อยากให้เต้นอยู่ใน TikTok อ่ะอ่ะสามสองหนึ่งอ่ะ
รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันและอยากจะทำให้เธอได้ยิ้มทุกๆวันให้ฉันเป็นเรื่องเล็กเล็กหรืออยากให้เป็นเรื่องสำคัญ อะไรก็ได้ทั้งนั้นของเธอ
อ่า ถือว่าจบตรงจบตรงไม่ได้
ใช่ไหม
นี่เห็นไหมดีพีมาห้าสิบปีแล้วไม่ได้เป็นศิลปินทันทีก็เพราะว่าเต้นไม่เป็นท่าดิ นี่ ยังห้าสิบปียังเต้นได้แค่นี้เองอะพี่ด้า
พี่เอค่ะสรุปไม่ได้พี่อ้ำมาเจิมแล้วหรอคะแล้วกลายเป็นพี่เอมาเจิมน้องๆแทน
โอ้ยพี่อ้ำมาเจอทีละล้านเนี่ยเดี๋ยวค่ะเออเดี๋ยวขอหางบก่อนเดี๋ยวได้เจอแน่นอน
ล้านเลยเหรอ
เจิมทีละล้านได้ได้เจิมแน่นอนได้เจิมแน่นอนนี่เดี๋ยวค่ะพาไปหวัดดีแล้วใช่ไหมได้ใครได้หวัดดีพี่อ้ำบ้างอย่างในนี้ได้เจอพี่อ้ำบ้างสักคนหรือยังอ่าที่ได้เจอแล้วได้เจอแล้วได้เจอกันคนสองคนแล้วไอ้เนี้ยค่ะเออ
ค่ะ แต่จะบอกว่าเห็นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ใน เอ็ม วี ด้วย ที่จะได้ดูกันห้าโมงเย็นวันนี้
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไหนๆก็จ่ายตังค์แล้วก็เลยอยากเอาตัวเองโผล่เข้าไปในซีเดี๋ยวนี้ อ๋อนี่ไม่เซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหมคะโอ้ตายแล้วอันนี้อ่านนะอันนี้
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วแหละแม่
delete นะ delete นะอันนี้
delete นะเออ
โอเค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 
ก็คือพี่เอบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ยังไงติดตาม
อ่ะ อ่ะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ตอนจบของ เอ็ม วี รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันนะคะ ดูว่านางเอก เอ็มวีสวยแค่ไหน
เอาใหม่แม่ ชื่อเพลงก็ผิดแล้วเอาใหม่แม่
เออเออ เรื่องเล็กๆที่
เรื่องเล็กเรื่องเล็กสำคัญเรื่องเล็กที่สำคัญ
เรื่องเล็กเรื่องสำคัญ
อ่ะ
เรื่องเล็กเรื่องสำคัญแม่
นะคะ พี่เอมีเซอร์ไพรส์นะคะใน เอ็ม วี เรื่องเล็กเรื่องสำคัญนะคะ ตอนจบของ เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี สวยมากค่ะ import มาจากอเมริกายุโรป
ว้าว
เป็นสาวผมทองเลยค่ะ รัสเซียฟาร์มผมจากรัสเซียมาเต็มเลยค่ะ
อุ้ย ต้องรอดูห้าโมงเย็นวันนี้
ห้าโมงเย็นวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ
ค่ะ ทางไหนคะทางไหน
เออทุกช่องทางเลยค่ะ YouTube TikTok Facebook ในช่อง A Entertain ได้หมดเลยค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ไอ
ค่ะ
จี น้องๆ แล้วก็ ไอ จี พี่เอเดี๋ยวค่ะ และเดี๋ยวฝากไปทั้งช่องสามช่องอะไรให้
ค่ะ
on air ให้ด้วยเดี๋ยวค่ะถ้ามีโอกาสพี่ๆทุกคนช่วย
ได้
on air ให้ด้วยนะคะ
ได้
ค่ะ
ทุกช่องทางนะคะเพราะว่าพี่อู๋ก็เป็นเด็กช่องสามเลยเนี่ยค่ะ
ไม่แต่ว่า ขอลิขสิทธิ์แม่ผม
กดลิขสิทธิ์
ขอลิขสิทธิ์ได้ไหมคะ
อ๋อที่ติดอยู่ที่พวกเราอยู่แล้วใช่ป่ะพี่เอเป็นเจ้าของ
ไม่ถ้าเอาไปประกอบ
เดี๋ยวส่งลิงก์มาที่ออฟแล้วเดี๋ยวออฟกด whitelist ให้ค่ะ
โอเค
อ่า
นี่ค่ะตามนี้เลยเดี๋ยวค่ะนะคะ
ปีใหม่แล้วคือให้พี่เออวยพรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆไปเตรียมตัวแล้วสัมภาษณ์พี่เออีกทีนึง
อ่ะ โอเค อันนี้พี่เอคนเดียวก่อนใช่ป่ะคะหรือว่ารวมหมด
อันอันนี้รวมทั้งหมด
อันนี้รวมก่อนนะอวยพรปีใหม่
รวมหมดโอเค ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะพี่เอขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่เอรู้ว่าทุกคนนะคะ มีคนรอบกายเยอะ เราก็ต้องดูแลคนรอบกาย ขอให้คนรอบกายทุกคนแข็งแรงด้วยนะคะ อย่าลืมคนต้นทางก็คือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้าน คนกลางทางก็คือเพื่อนฝูงที่เรียนหนังสือ คนปลายทางก็คือคนที่อยู่กับเราทุกวันนี้นะคะ ดูแลพวกเขาให้ครบทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยว insert
อ่ะ insert เลย
ก็
แล้วก็เดี๋ยวพี่เอสัมภาษณ์คนเดียวพี่นาพูดปิดจบไหม
ค่ะ
อ่ะพี่ดาพูดปิดอ่ะ
อ่ะ
พี่ดามาพูดตรงนี้ตรงตรงกลาง
วันนี้นะคะ อ่ะยังไงยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่มาร่วมงานนะมากินข้าวกันกับ Entertainment นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากน้องๆ A List ด้วย ซึ่งพี่เอตั้งใจฝึกบ่มเพาะมาถึง ห้า ปีเต็มๆ
ใช
วัน่นี้พร้อมแล้วฝากไว้ด้วย สอง ซิงเกิลนะคะ แล้วก็ห้าโมงนี้เจอกัน
เอาอย่าลืมฝากเอที่เกตด้วยสิ
ใช่กำลังจะบอกเลยแม่
โอเคลูก
วันนี้นะอันนี้คืออีกหนึ่งนะคะสำหรับอีกหนึ่ง product เมื่อกี้ก็มี A List แล้ว
ใช่
มี Entertainment แล้ว
ใช่
ฝากคอลลาเจน A Secret ด้วยนะคะ
ก็นางคือพรีเซนเตอร์ท่านหนึ่งค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งท่านคือกินแล้วก็คือจะเด็กเหมือนด้า
ใช
อ่ะตอ่นนี้อายุ สี่สิบสาม แต่ว่าแต่งตัวเหมือนเด็กอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
ใช่ ไก่ทอดดีมาก เดี๋ยวจะเต้นบอมน้องๆ
ไข่ทอดได้เต้นพร้อมน้องเพราะว่าเข่าไม่เคยเจ็บจ้ะเพราะว่ากิน
โอเค
A Secret ค่ะ
เอที่เจ็ดมันทำให้เราใช้ท่ายากได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างเนี้ยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันแข็งแรงไปหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะท่าเต้น
เอ อ
squat อะไรแบบเนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
น่า ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
นะคะสั่งอาหารกินเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ถุงกลับบ้านได้ก็ใส่นะคะอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะแม่สั่งสเต็กไปสามจานแล้วค่ะ
โอเคตายแล้วสเต็กจานละพันนะลูก โอเคลูกตา
เรียบร้อยนะทุกคน
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ insert ว่า insert อีกทีเนาะถ่ายรูป
อ่า insert อ่า insert ลูกๆยืน